คุณตำรวจคุณตำรวจ เร็วตื่นเร็วตื่นเร็วมีเรื่องด่วน ผมเจอด้วงยักษ์พาผมหนีหน่อย
แล้วผมจะเอานักดับเพลิงไปด้วย
เหรอเขาช่วยได้เหรอ บ้านนักดับเพลิงอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใกล้ๆเองครับอยู่ข้างๆเนี่ย
โอเคออกไปเลย
ประตูฉุกเฉิน
ออกมาเลยประตูฉุกเฉิน ประตูบดเนื้อโอ้ยผมมีเรื่องด่วน พาผมไป ฮาร์เบอร์แลนด์แฟชั่นไอแลนด์เกาะมหาสนุกหน่อยครับ
ไปตามพี่ปื้มทุกคนมา
เร็ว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 ดวงตามหลังมาแล้วน้องโปรดไปพี่ปื้มเร็ว เร็วดวงตามหลังมาแล้วไปเร็ว ไปหลบที่สไลเดอร์กันเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 มาแล้วตามหลังมาแล้วไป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  ไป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  ไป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 
ถึงแล้วฮาร์เบอร์แลนด์แฟชั่นไอแลนด์เกาะมหาสนุกความสุขของทุกคนในครอบครัว
อ่าไปไปน้องโปสไลเดอร์ลงไป ยูฮู ว้าย ลงมาเลยเย้ ว้ายคุณตำรวจโอ้โหตีลังกาอีกแล้วคุณตำรวจ มาแล้ว น้องโปรดมาแล้ว มาเลย ว้าว
นั่นรถมาดิแล้ว
หนีไปทางไหนดีทุกคนทางไหนทางไหน น้องโปรดแบบนำไปเลยน้องโปรดนำ ไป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  ไปปื้มขึ้นข้างบนน้องโปรดไปไปไป ไป ข้างบนนี้เราจะเจอเครื่องเล่นอะไรกันบ้างนะทุกคน ฮะน้องโปรดจะปีนอันนี้ขึ้นไปเหรอ โอเคปีนไปเลย
ปีนทำไม
ฮะ
ไม่ได้
ทางตันเหรอ อ้าวแล้วเราไปทางไหนอะ ทางนี้โอเคไปเลย น้องโปรดไปทางซ้ายเหรอ โอเค ว้าไปเลย อุ้ยตรงนี้เราสามารถมองไปข้างล่างได้ด้วยทุกคน
ท่อท่อ
ฮะ
ท่อ
ท่อปลาเหรอท่อปลาดุกเหรอ ไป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  พี่ปื้มน้องโปรดผ่านช่องนี้ไปแล้วเหรอโอเค โอ้ เฮ้ยทุกคนหายไปแล้ววะ พี่ปื้มน้องโปรดอยู่ตรงไหน ไม่มีเสียงตอบรับเลย อยู่ในเขาวงกตนี้เหรอ พี่ปื้มน้องโปรดพ่อไม่เห็นเลย โดนด้วงจับไปแล้วหรือเปล่า ว้า ย มาซ่อนกันเหรอ อุ้ยตาลายเลยเขาวงกตเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ เอ้า อุ้ยหลังใครแวบๆหลังใครแวบๆ หลังใครแวบๆ <laughs> จับได้แล้วแล้วทั้งโปรดหายไปแล้ววะ เฮ้ยไม่เจอแล้วเหรอ ไหนอ่ะ เฮ้ย น้องโปรดหายอ่ะ อ้าว ไอ้กลับมาย้อนมาทางอุโมงค์ปลาดุกเหรอ <laughs> ไปเข้าไปอีกเหรอ โอเค อ๋อมาเล่นตรงนี้นี่เอง น้องโปรดพี่ปื้มติดอยู่กลางมหาสมุทร ทำไงดี ระวังทับพี่ปื้มนะว้า <laughs> เอากลับไป <laughs> น้องโปรดไหวเปล่า <laughs> ตกเลย
อ่าต่อขึ้นเลยต่อขึ้นเลย ต่อสวยๆนะทำเป็นบ้านกัน โอเค เป็นยังไงบ้างหลบฝนได้ไหม
จะพอได้
โอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห บ้านพัง
พ่อดูยังไงแล้ว
ไปสิครับ อ้าวขึ้นนี่เหรอขึ้นหอคอยแล้วก็สไลเดอร์ลงมาเลยใช่เปล่าทุกคนไปไปไป ไอ้น้องโปรดขึ้นไอ้ปื้มนำไปก่อนแล้วเร็วเร็วเร็วดวงจะมาแล้วน้องโปรดไหวเปล่าถ้าน้องโปรดไม่ไหวไปทางนู้นกับแม่เลย ไปเร็วไปหาไปสไลเดอร์ทางอื่น พี่ปื้มครับ
ครับ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เขาลงไปสิ
อ้าวก็ไปเจอด้วงอีกดี
ใช่
แต่ถ้าอยู่ข้างบนนี้ก็อยู่ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมีช่องดูไม่กี่ช่องเองอ่ะ
ใช่
ใครจะลงก่อน
เอิมพ่อ
เป่ายิงฉุบไหม
เอามา
มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
จุบ อ้าว
ใครลงก่อน
พ่อขอ
ลงก่อนเหรอ
ลงก่อนแล้วกัน ว้าว้า ว้า ว้า มาแล้วโอเคไปเลยไปกันต่อไปตามหาน้องโบกันต่อเร็วทุกคน
จบแล้วฟอดฟอดลงเลยแล้วกันไป ว้าว ว้าว ด้วงมันมาแล้ว
ไหนได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไปทางนู้นไหม
เดี๋ยวไปทางไหนอ่ะ
ไปทางไหนดี ไหนทางไหนพี่ปอน เร็ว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  โอ้ ไปนู้นไหมไปนู้นไหม ไปนี่นี่นี่ทางนี้ไหมนินจาปลากลัวดีกว่าน้องปอน ว้ายเราไปรอดตรงนู้นกันไหมโปรดโปรดรอด้วยโปรดรอแม่ด้วย โปรดแม่แอบตรงนี้ดีไหม เนี่ย โปรดดูสิอุ้ยแม่แอบดีกว่าแอบแอบแอบน้องโปรดแม่จะอยู่ฝั่งนี้นะโปรดเราปลอดภัยแล้ว น้องโปรดเราปลอดภัยแล้วครับ อุ้ย
เราไม่เจอน้องโปรดเลยอ่ะ มาเล่นอะไรกันเนี่ยครับ โรลเลอร์สไลด์นั่นเองน้องโปรดอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ่าพี่ปื้มเอาโรลเลอร์สไลด์มาจะเอาก้นลงไปนะเออพี่ปื้มมาแล้วน้องโปรดอยู่ไหน เออ น้องโปรดอยู่ไหน น้องโปรด พ่อเจอน้องโปรดแล้
ไปแอบอยู่ตรงนู้นตั้งนาน
ว พ่อมาเล่นโรลเลอร์สไลด์กับพี่ปื้มน้องโปรดเล่นเปล่า
ไปเลย ว้าวสนุกเอาอีกเอาอีกขึ้นไปเลยอ่ะพี่ปื้มมาเลย แบกแบกแบกอิชยา
ด้วงยักษ์มาอีกแล้วพี่ปื้มขึ้นทางนี้กันแล้วไปเฮลิกสไลด์กันแล้วเร็วเร็วทางนี้โอ้ย ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหมสไลเดอร์ตัวนู้นเลยนะพี่ปื้มเอาสีอะไร มีสีชมพูข้ามไปฝั่งนู้นได้ อีกสองขั้นอีกสองขั้น โอเค น้องโปรจะลงขาวเหรอ
แดดดี้แดบอก
ว้าวพี่ปื้มไปแล้ว ว้าว ไปเร็ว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  ไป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  ไปไปไป ไปไปลิตเติ้ลวิวแล้วปลอดภัยแล้ว เหยียบงูไปด้วยเหยียบงูไปด้วยน้องปอด เหยียบงูขึ้นงู เร็ว ด้วงตามหลังเรามาแล้วเร็ว โอเคลงลิตเติ้ลวิวเลยนะ ไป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  ไปครับไปพี่ปื้มเข้าบ้านตำรวจ โอเค ปิดบ้านด้วยปิดบ้านด้วยที่นี่มี Laser Battle ด้วยนะเพื่อนๆไปทุกคนพร้อมที่จะเข้าหรือยัง วันนี้น้องโปรดจะลุยเองเลยเหรอโอเคน้องโปรดขอให้เป็นที่หนึ่งนะสไลเดอร์ยิงพี่ปื้มเลย โอ้ยน้องโปรดยิงพ่ออีกแล้ว น้องโปรดยิงพี่ปื้มหน่อย น้องโปรดเยี่ยมมากเอ้ยจะทำพ่อเลย เออหมดแล้วพี่ปื้มอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองพ่อนะครับ อันดับที่สามน้องโปรด อันดับที่สี่แม่นะครับที่นี่มีโรลเลอร์แลนด์ด้วยนะครับทุกคน พี่ปื้มยิ้มให้หน่อย โอเคความสนุกวันนี้อยู่ที่
ฮาร์เบอร์แลนด์แฟชั่นไอแลนด์
เกาะมหาสนุกนั่นเองเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับพี่เพิ่งเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
โอเคสองครั้งแล้วโอเค